ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวมายัง <laughs> อุ้ยใหญ่นะพ่อ ไม่ค่อยเล่นเลยแหละ
ใจเก๋าอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วแจ้งเกิดหน่อยพ่อ ด้วยความเก่าเกมนะเล่นแบบเนียนๆมาเรื่อยๆฮะใจเย็นๆเนี่ยหน้านิ่งมาก ที่มันเข้ากองพอดีอะ ใช่ป่ะบิว ที่อยู่ในกองพอดีใช่ไหมพ่อ
เก๋า ติดยักษ์ซะแล้วมั้ง
นั่นนั่นนั่นแหนเมื่อกี้ยังบอกขาวเลยไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
โฉมน่าจะกระทุ้งเลยนะ นะ
เออแต่ว่ามันตื้ออะ
กระทุ้งไหม
มันไม่กระตึกกระตึกกระโฉมมันนะ โฉมมันต้องตอกอ่ะ
แต่มันตึกกระตื้อกันอ่ะ
อ่า
ไอ้กุดมันกระตื้ออ่ะ
เอ้ยทำไมมันไปนู่นวะพ่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพ่อต้องเดินแล้วเหรอพ่อ
นะเปิดกลับไปนู่นแล้ว
พ่อกลับเอ้ยเอามาแล้วไอ้โฉมไอ้โฉมไอ้คว้าเลยคว้าเลย
นอน
โอ้เอาได้เรื่องเหมือนกัน
กอง
โอ้
อืม
ดูหน้าคนอัดหน่อย
มีทับทิม
<laughs> ไอ้โฉมมันได้ภาพเยอะแล้ว
เดี๋ยวไอ้กล้วยเห็นนะร้องตายเลยเนี่ยพ่อออก
โอ้ ว้าวนี่นะครับคุณพ่อผม <laughs> นี่ กับซีกนะครับโอเคอ้าวกัปตันเราโปรด โอเคไปต่อ
ชนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ยังไม่วิ่งไง
ไม่วิ่งเลย
นี่ไงช่อน
วิ่งแล้วไอ้ช่อนน้อยไอ้เหี้ย
ช่อนเอ๋ย
ฝันให้ฝันมาลูก
ขอว่ะ ดีละ
คาบเหยื่อเลย
ขอไปละ
ช่อนคาบเหยื่อ
ตัว
ช่อนน้อย
กระพวก
อุ้ยอยากแรงดีแรงดี
ตัวน่ารักจังเลย
น่ารักจุงเบย
ดาวไอ้ นี่ไงใหญ่
เอาตัวใหญ่ไปแล้วนะตัวใหญ่คาตาเหมือนกัน มาถึงแล้ว มีไหม ซีครับ นี่เอาเอา ปล่อยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยมันเล็ก
ตัวน้อยนะฮะตัวน้อย
ตัวน้อย ปล่อยไป
ใหญ่กว่านี้ก็ปล่อยไปแล้ว
<laughs> เอาดูพ่อหน่อยที่เป็นยังไง ใหญ่แล้ว
ไม่ใหญ่
เฮ้ยวันนี้พ่อเป็นพระเอกเลยเว้ยเฮ้ย นิ่งมากเลยอ่ะดูดิดูดิ
แก๊งเดียวกันนะ
น่าจะแก๊งเดียวกันมันกัดสามทีเมื่อกี้เนี่ย ช่อนเหมือนกันเลย
แก๊งอะไร
อืม แก๊งแก๊งขวดนม วัยรุ่นนมผง
นู่นไงตัวเดียวเท่ากันเป๊ะ
เท่าปะ
นู่น
โอ้โหตายแล้ว ตามมาเลย
กลางมาหลุดมาเลย
โอ้ยโดดเอาโดดเอาโดดเอาโดด เยอะแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้
ตัวใหญ่เขาเอาไปหมดแล้ว
หมดแล้วเหลือแต่แว่นนั่นแหละ
ช่อนแหวนไอช่อนนี่เขาเรียกว่าไอช่อนหน้ามะม่วง
ตัวใหญ่เขาเอาไป
ว้าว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  ว้าว อ๋อ
น่ารัก
น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยววันช้อนนะวะ
อือหือแรงดีจัด
แรงมาแรงขึ้น
ปล่อยปล่อยให้มันไปเรียกแม่มันมา ซี
คอกเดียวกันเลย
เออมาแล้ว
เห็น ช้อนเป็นช้อนบอล
ช่อนปล็อกช่อนปล็อก อือหือ ไม่ไหวไม่ไม่อร่อย แล้วก็ เกี่ยวคล็อก
ไป เรียกแม่มา
ไป
เออไอ้กุด
เกาแล้วกด
เก๋า ไอ้เก๋าเว้ย้เก๋าแท้ด้วย
เกาโอ ใช้ได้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 
เก๋าแท้ด้วย เออระวัง เก๋าแท้ด้วย
อ๋อ
ทิ้งแตงโมเลยกัดไปทีเดียวเอง
เขาหลอก
ตัดก่อนเลยวะ
เดี๋ยวไปขุดเลยเดี๋ยวก็ได้ขุด
มาแล้วเก่ามาแล้ว
เอาละวะ พันกันเละเทะ
โหไม่น่าล่ะติดทุกฤดูเลย
กึบกึบกึบไปก่อนกันไป ติดคนเลยติดคนติดคนเลย
ซี
เฮ้กัปตันรอ
โอนได้
โอเค เรียบร้อยซีก